สำหรับวันนี้นะคะเราจะทำกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยนะคะสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะและในวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมแรกที่เราจะทำก็คือ ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุด ซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะทุกกลุ่มนะคะช่วยกันออกแบบโดยการวาดภาพตามจินตนาการนะคะโดยมีข้อแม้ว่าต้องไม่ยกดินสอหรือปากกาขณะที่เราวาดรูปนะคะแล้วบอกคุณครูว่ารูปที่หนูวาดเป็นรูปที่มีรูปภาพเชิง รูปเลขาคณิต อะไรบ้าง นะคะให้กลุ่มที่1นะคะช่วยกันระดมความคิดว่าเราจะวาดรูปอะไรนะคะตามจินตนาการนะคะกลุ่มนี้คือกลุ่มที่2นะคะแล้วก็กลุ่มนี้คือกลุ่มที่3นะคะให้นักเรียนช่วยกันระดมความคิดค่ะ ใช่ค่ะ เยี่ยมมากเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่3จะมานำเสนอรูปทรง วาดรูปทรงเลขาคณิตแบบไม่ยกมือ รูปที่1รูปดอกไม้ มีรูปทรงเลขาคณิตเป็นรูปวงกลม รูปที่2เป็นรูปทีวี มีรูปทรงเลขาคณิตเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปที่3เป็นรูปไอศครีม มีรูปทรงเลขาคณิตเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปที่4มีรูปทรงเลขาคณิตเป็นรูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า